กำคองานลายไม้นะครับ ตัวนี้ลูกค้าจากจังหวัดระยองนะครับ เดี๋ยวมาเทสส่งลูกค้ากันดูครับ ระยะที่ยิงอยู่ก็ 12 เมตรนะครับ นี่ครับ 770 บาทนะครับ ชักมือตัวนี้ งานสวยแบบนี้นะครับ เฉียดไปนะครับ มือสั่นไปหน่อย นี่ครับ ลูกค้าจากจังหวัดระยองนะครับ ขอบพระคุณลูกค้ามากครับ